นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะคะ กับกิจกรรม NineEntertain มีทแอนด์กรี๊ด ครั้งที่ 58 เสน่ห์ทะเลไทยค่ะ งานนี้ใบเตยขอควงสองหนุ่มเสียงดีจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เตยมีนัดพิเศษค่ะ พาแฟนๆ รายการ Nine Entertain ไปใกล้ชิดสุด Exclusive กับ 2 หนุ่มเสียงดี ที่ทะเลสัตหีบจังหวัดชลบุรีใกล้ๆ กรุงเทพแค่นี้เองค่ะงั้นเตยขอขับรถคู่ใจโตโยต้ายาริสล่วงหน้าไปรอทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเตยก็อยู่กับ 2 หนุ่มแล้วนี่ น้องปอแล้วก็พี่ต้นนะคะ เรามากับกิจกรรม Nine Entertain Meet and Greet ครั้งที่ 58 เสน่ห์ทะเลไทย เป็นไงบ้างเห็นหน้าคุณหน้าคุณตากับ Nine Entertain ไม่น่ามาเป็นครั้งแรกใช่ไหมกับ Nine Entertain
ครั้งแรกเลยของพี่ต้นครั้งแรกปะ
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ได้มา Meet and Greet กับทาง Nine Entertain แล้วก็เราก็คิดอยู่แล้วว่าเออมาทะเลก็ต้องแบบสวยงามแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
นี่วันนี้อาจจะต้องเจอกับลมนิดนึงน้องปอเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับผมบรรยากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อนมากคือมีแต่ลมเย็นๆสบายมากเลยครับผม
วันนี้ค่ะเตยขอรับหน้าที่เป็นไกด์จำเป็นพาสองหนุ่มและแฟนรายการผู้โชคดีอีก 8 คนไปทัวร์สัตหีบกันค่ะ
มาจนถึงลิ้น
โดยที่แรกค่ะคือเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรเรือรบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทย มาสัมผัสวิถีชีวิตเหล่าทหารเรือ ซึ่งพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคณะ Nine Entertain ค่ะ เพราะว่าเราจะได้เข้าไปชมในส่วนพื้นที่ VIP ด้วยเลยค่ะ
ใกล้เธอแล้วใจมันฟรุ้งฟริ้งทำเหมือนเราได้นุ่ง
จากนั้นเราก็ไปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กันต่อค่ะ ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ซึ่งที่นี่มีทั้งแหล่งวิจัยเต่าทะเล โรงพยาบาลเต่าทะเล รวมถึงบ่ออนุบาล บอกเลยค่ะว่านอกจากพวกเราจะเพลิดเพลินไปกับน้องเต่าแล้ว ยังได้ความรู้ติดตัวไปอีกเพียบเลยแหละค่ะ
วันไหนเธอจะ
เป็นยังไงบ้างมาอยู่ที่นี่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือได้ความรู้อะไรบ้าง
โอ้โหเยอะเลยครับผมได้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการต่างๆที่เราจะคือเต่าเนี่ยมันมีโอกาสรอดน้อยมากคือยิ่งมารู้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากครับผม
อย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกนะครับ คือสมมุติว่าแม่เต่าออกลูกมาพันตัวเนี่ยพันฟองเนี่ย มีโอกาสรอดแค่ห้าตัว
ใช่น้อยมาก
ใช่น้อยมากจริง
เดี๋ยววันนี้จะได้ปล่อยเต่ากันด้วย
ใช่ครับผมดีใจมากเคยเห็นแต่แบบคนมาปล่อยอันนี้ก็เราจะได้ร่วมปล่อยเต่ากัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปล่อยเต่ากันเลยเนาะ
ตัวใหญ่มาก ไม่เคยเห็นเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
15 ปีครับตอนนั้น
ก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็มัวแต่บ้าบ้างานเพราะ มันเหงาเฟอ
และมาถึงสัตหีบทั้งทีนะคะ เตยและสองหนุ่มปอต้น รวมทั้งแฟนรายการค่ะ ก็ไม่พลาดที่จะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณเขาแหลมปู่เจ้า รวมถึงจุดประทัดค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์โด่งดังดุจเสียงประทัดยังไงล่ะคะ
หัวใจฉันมันเต้นทีที
เสร็จแล้วเราทั้งหมดก็มุ่งหน้าไปต่อกันค่ะ ที่ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ซึ่งแม้แดดจะเปรี้ยงแต่ก็ไม่มีใครหวั่นค่ะ
ส่งคำว่ารักไปหมุน
และที่นี่ก็ทำเอาสองหนุ่มต้นและปอตื่นเต้นกันสุดๆเลยละค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้ชมการแสดงฝึกสุนัขลาดตระเวนแบบใกล้ชิด โอ้โห เห็นลีลาน้องหมาแต่ละตัวแล้วเนี่ยต้องยกนิ้วให้จริงๆเลยแหละค่ะ
พี่ต้นคอย
บางทีเด็กเขาชอบปีนเกลียวอะเนาะ
<laughs>
เป็นไงบ้างวันนี้เมื่อกี้ได้ดูการฝึกสุนัขด้วย
น่ารักมาก คือ ก็เคยดูมาเยอะแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เคยเห็น ให้เขาเรียกอะไรนะหาของว่า ดมกลิ่นหาระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดมหา
คือดูแล้วก็เห็นแบบเหมือนเขามีความสัมพันธ์กับคนที่ดูเขามาตลอด คือมันเห็นออกมาทางแววตาทางแบบอารมณ์มาเห็นเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากมีหมาอีกแล้วครับ แต่ว่าตอนที่มันตายตอนนั้นคือไม่อยากเลี้ยงอีกแล้วอะไรเงี้ย
สรุปที่บอกว่าอยู่ในปากคือ
ก็มีหลายตัวเลยครับในปาก
ฝึกได้หรือยัง
ฝึกไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึกไม่ได้สักทีนึง <laughs> มันมาตลอดเลยนะ
นี่แค่เพียงน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ ความประทับใจจากทริป NineEntertain Meet and Greet ครั้งที่ 58 ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ พรุ่งนี้เตยและหนุ่มๆ จะพาไปร่วมกันปลูกปะการังกันต่อห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ทุนเปิดเป็นร้านของเรา
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางชีเน่ โตโยต้ายาริส
ขอบคุณใบเตยด้วยนะจ๊ะ